กดสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องช็อกบอลระดับน้องช็อกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาท และยังมีระดับพี่ช็อก 80 บาท กับระดับคุณช็อก 300 บาท คุณจะมีป้ายหน้าชื่อสุดเฟี้ยวไม่เหมือนใครเวลาคอมเมนต์หรือตอนแชทสด และยังมีสติ๊กเกอร์ของช่องให้ใช้อีกด้วยนะครับ และยังไม่หมดนะครับผม ตอนนี้ YouTube เปิดระบบสนับสนุนแบบ Super Chat และ Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงมาเป็นครอบครัวช็อกบอลกันเยอะนะครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดู 10 โปเกมอนที่ผมคิดว่า damage แรงมากๆนะครับในโปเกมอนร่าง Master นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่รวมกับโปเกมอนที่ต้องเติมหรือใช้เงินในการทำนะครับผมนะฮะก็อย่างเช่นพวกซีการ์ดแฟร์คิวเลมยูโนวา Master หรือฮูป้า Master อะไรเงี้ยไม่รวมนะครับเอาแค่เฉพาะโปเกมอนที่เราสามารถหามาใช้ได้นะครับผมนะครับผมก็จะมีตัวอะไรกันบ้างก็จริงๆไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรนะแค่ให้ดูเฉยและให้แลกเปลี่ยนความเห็นกันว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมว่า 10 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับแต่ผมไม่ได้จัดว่าตัวนั้นจะแรงระดับ 1 หรือตัวไหนจะแรงระดับ 2 ไม่ได้จัดแบบนั้นนะครับผมให้ดูแค่ 10 โปเกมอนร่าง Master ที่ผมมองว่า damage แรงที่สุดนะครับผมนะครับผมตัวแรกเลดปิกาจูหรือปิกาจูร่าง Master ตัวนี้เองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมรีวิวไปจะเห็นว่า damage โคตรแรงนะครับยิ่งมีตัว buff ตัวเสริม damage แรงมากนะครับผมตัวต่อไปนะครับมิวทูเกาะนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องเสริมนะครับเป็นตัวที่ติด meta อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือ damage แรงมากนะครับคือ damage แรงมากแล้วก็เป็นตัวยอดนิยมติด meta จริงๆนะครับตัวนี้นะครับคือมาบดบังรัศมีโปเกมอนท่าพลังจิตไปหลายตัวเลยนะครับแล้วก็คนใช้น่าจะเยอะมากๆนะครับด้วยความที่มันมีความสามารถหลากหลายนะครับผมไปไวแล้วกันต่อไปเป็นลูเกียแน่นอนนะครับใครที่เคยโดนมันปาดดอกเดียวหาย2หาย3เนี่ยก็น่าจะรู้ศักยภาพดีทั้งที่ skill แม่งแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าเฮ้ย damage แม่งน่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น monster ใต้ดิน Master หรือกาดอนใต้ดิน Master นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ damage แรงมากๆนะครับแบบแรงจริงๆนะครับใครที่ใช้อยู่อันนี้น่าจะรู้ดีแต่ว่าถ้าใครไม่เคยใช้นะครับถ้าใครดู stream นะครับจะเจอโปเกมอนตัวนี้ที่เอามาลงข้ามเซิร์ฟบ่อยมากแล้วเป็นตัวที่พึ่งพา damage ได้ตอนลงข้ามเซิร์ฟบ่อยมากผมเลยให้ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage แรงนะครับผมตัวต่อไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวตก meta ที่โดน มิวทูเกาะบดบังไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเรื่อง damage ของเขาคือยังแรงอยู่นะครับผมมองว่าตัวเนี้ย damage ยังแรงอยู่ถึงมันจะไม่มีคนใช้แล้วก็เถอะแต่ว่า damage ในร่าง Master ผมมองว่ายังแรงอยู่นะครับแต่ว่าความสามารถอื่นอาจจะดูด้อยกว่าโปเกมอนยุคใหม่หน่อยแต่ว่าด้วยความที่ มีร่าง master แล้วเป็นฟอร์ม damage ด้วยบอกเลยว่า damage จัดจ้านแน่นอนตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับเป็นโปเกมอน buff ธาตุนะครับอย่างเกนติน่าร่าง master นะครับตัวนี้ damage แรงทุก skill เลยนะครับผมขนาด skill เปิด buff ยังมี damage เลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ปั้นดีๆอยู่กับทีมเขาเนี่ยคือช่วยเหลือทีมได้ดีมากแล้วก็ skill สามารถไปต่างมิติได้แล้ว damage แรงมากนะครับผมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่า damage แรงมากนะครับผมตัวต่อไปนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้นาริสมิลาด master หรือโซลาร์มิลาด master เองครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่า damage โคตรแรงแบบมึงแรงเกินอ่ะตัวนี้นะครับผมคือถ้าวัดจริงๆนะมิวทูเกาะแล้วก็พิกาจู master แล้วก็ตัวนี้เอาจริงๆ damage ค่อนข้างกินกันไม่ลงนะครับผมสำหรับผมนะค่อนข้างกินกันไม่ลงเพราะว่า มันแรงอ่ะมันแรงจริงๆนะทั้งนี้นั้นอยู่ที่เรื่องชนะธาตุแพ้ธาตุด้วยเนาะนะครับผมตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นโซลาร์ร่าง master ตัวนี้เลยนะครับผมคือร่างปกติ damage ulti ก็แรงอยู่แล้วนะครับและยิ่งมีร่าง master ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ในตอนนี้ทีมความมืด OP มากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากในการปั้นนะครับผมก็อยากจะเล่นทีมความมืดในดีผมเหมือนกันแต่ว่านะหาไม่ได้นะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับไปหนึ่งตัวธาตุที่ผมมองว่า damage แรงนะครับผมไอ้ damage ข้อของมันเนี่ยคือแรงมากนะครับผม skill เนี้ยนะครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น skill นี้นะครับ damage หมู่ 50 แต่ว่าเคาะปั้งปั้ง2ทีคือถ้าใครเคยดูคลิป ต้องบอกเลยว่าแรงมากนะครับผมแล้วก็นั่นแหละอยู่กับเลสพิกาจูคือโหดสุดๆนะครับผมบวกให้เลสพิกาจูเก่งขึ้น ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับเป็น buff ท่าหนึ่งตัวที่มี damage นะครับนะครับผมตัวต่อไปนะครับ tapu fini ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นหนึ่งตัวที่ skill เคาะแรงมากๆนะครับใช่ไหม skill เคาะใช่ไหมวะเนี่ย skill รูปมือเนี่ยน่าจะเป็น skill เคาะนะครับผมเป็นอีกหนึ่งโปเกมอน buff ธาตุที่ damage แรงมากๆนะครับและยิ่งอยู่ทีม Fairy เนี่ยบอกเลยว่าสุดๆนะครับตัวนี้แรงมากๆนะครับผมเอาจริงก็หมดแล้วแหละนะครับผมแต่โปเกมอนที่ damage แรงๆก็จริงๆมีอีกหลายตัวนะแบบเนี้ยนะครับผมก็มีอีกหลายตัวนะครับที่ เป็นโปเกมอนร่าง master แล้ว damage แรงนะครับแต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่า10ตัวนี้damage ค่อนข้างที่จะแบบว่าสุดๆแบบสุดๆไปเลยนะครับผมคือเคยโดนอ่ะเอาง่ายผมวัดจากการเคยโดนและบางตัวก็เคยเล่นนะครับแล้วก็ damage แรงด้วยแต่ว่าที่ผมพูดไปนะครับมันอยู่ที่เรื่องแพ้ท่าชนะท่าด้วยเนาะนะครับแล้วก็อยู่ที่คนปั้นด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่ทีมด้วยเพราะว่าเกมนี้มันต้องเล่นเป็นทีมนะครับผมนะครับมันจะเก่งมันจะมี damage หรืออะไรมันจะออก skill ไวทำ damage ได้รุนแรงอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เราปั้นด้วยเนาะนะครับผมแค่มาบอกท่านผู้ชมเฉยๆว่าในมุมมองผมเนี่ย10ตัวเนี้ยคือเป็นตัวร่าง master ที่แรงมากๆสำหรับผมนะครับนะฮะบางคนอาจจะมีข้อติดสงสัยทำไม <laughs> ตัวนี้มันไม่ติดผมมองว่า damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นแบบมันไม่ได้เปี้ยงป้างหายอ่ะถ้าใครเคยโดนตัวเนี้ยดอกเดียวหายใครเคยโดนบ้าง อ่ะตัวเนี้ยดอกเดียวหาย ตัวเนี้ยดอกเดียวหายใครเคยโดนบ้างผมไม่รู้นะใครเคยโดนแบบผมหรือเปล่าแต่ผมเคยโดนดอกเดียวหายอ่ะนะครับผมและตัวเนี้ยผมก็เคยโดนดอกเดียวหายตัวนี้ก็เคยเห็นนะครับผมไม่ใช่เคยเห็นเคยเล่นตัวนี้อาจจะไม่ดอกเดียวหายเท่านั้นแต่ว่า damage แรงมากตัวนี้เคยโดนดอกเดียวหายตัวนี้ก็เคยโดนดอกเดียวหายนะครับส่วนตัวนี้เคยโดนเคาะ2ทีคือจุกมาก จุกแบบจุกเลย และตัวนี้ด้วยนะครับ2ตัวนี้โดนเคาะทีจุกแบบจุกมากนะครับ แต่ต้องอยู่กับทีมเขาเนาะนะครับผมบางคนก็อาจจะถามว่าทำไมมาชาโดไม่ติดก็มันไม่ติดแต่สำหรับผมอะนะครับคือมันวุ่นวายต้องเปลี่ยน skill นู่นนั่นอีกนะครับผมตามนั้นนะครับคือถ้าใครมีความเห็นต่างแบบว่าพี่ผมมองว่าตัวนั้นตัวนี้แรงกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนอะแต่สำหรับผมนะครับ10 ตัวนี้คือ damage แรงสุดนะครับผมในโปเกมอนร่าง master เนาะนะครับไม่รวมกับพวกเติมนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับมา ให้ดูโปเกมอน10 ตัวขำๆเนาะนะครับผมแบบไม่มีคลิปลง <laughs> ไม่มีคลิปลงเลยมาทำคลิปนี้นะครับโอเคงั้นก็มาเพื่อความบันเทิงเนาะบ๊ายบายไปแล้ว